ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dog Spoil ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Beelzebub เด็กพันนรกสั่งลุยเป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากให้ผมลงคลิปเร็วๆ หรือเร่งให้ผมทำเร็วๆ คือก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะ เพราะผมทำคนเดียว กว่าผมจะสรุปเนื้อเรื่องได้ กว่าจะมาตัดคลิปอะไรมันก็นานพอควรเลยนะ แล้วถ้าทุกคนเข้าใจผมแล้วก็มารับฟังผมสปอยดีกว่าว่าผมพูดมาเยอะแล้ว แล้ว EP ที่ 20 ก็เปิดมาที่โองะที่กำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งทางโองะก็ได้บ่นให้ลาเนียอยู่นะครับ แต่อยู่ๆโองะก็ได้รู้สึกว่ามีคนมาแอบดูเขาอาบน้ำซึ่งภายในใจของโองะก็คิดว่าไอ้ลาเนียมันจะมาแกล้งโองะอีกรอบนึง แต่พอโองะเปิดที่ระบายลมออกไปดูมันก็ไม่ใช่ไอลาเนียหรอกครับ แต่คนที่มาแอบดูโองะมันก็คือชิโร่ลูกน้องของคาซึกิ แล้วภาพก็ตัดมาที่ไอชิโร่ที่ได้เดินคุยกับโองะ ไอชิโร่มันก็บอกว่าทีแรกจะโทรตามโองะนั่นแหละ แต่มันไม่ทันใจมันเลยไปตามเอง แล้วโองะก็ได้ถามไอชิโร่ว่าสรุปแกจะพาฉันไปไหนกันแน่นี่ ชิโร่มันก็ได้บอกโองะว่าคุณคาซึกิกับคุณฮิเมคาวะรออยู่ แล้วชิโร่มันก็ได้เล่าย้อนความหลังให้โองะฟัง มันก็คือตอนที่ฮิเมคาวะกับคาซึกิได้ไปขอเข้าร่วมกับโทโจ แต่สุดท้ายพวกมันก็ตกลงกันไม่รู้เรื่อง โทโจเลยบอกให้พวกฮิเมคาวะกับคาซึกิเข้ามาคุยกับมันด้วยหมัด แต่เพื่อนของโทโจก็บอกว่าไม่ต้องถึงมือโทโจหรอกแค่เขาคนเดียวก็พอ แล้วภายในแป๊บเดียวเพื่อนของโทโจก็สามารถซัดไอฮิเมคาวะกับคาซึกิลงไปนอนพื้นได้เลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันไอฮิเมคาวะมันก็บอกโองะว่าเรื่องมันก็เป็นมาแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นไอฮิเมคาวะกับคาซึกิมันจะอยู่ฝั่งของโองะแล้วไปซัดโทโจ แต่โองะมันก็งงนะครับทีแรกไอฮิเมคาวะกับคาซึกิมันยังจะอยู่ฝั่งโทโจแล้วมาซัดโองะอยู่เลย แต่ไอพวก3คนนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีนะครับ พวกมันก็คุยกันวนไปวนมาอยู่เรื่องเดิมๆนั่นแหละครับ สุดท้ายชิโร่ก็ต้องมาอธิบายให้โองะฟังว่าไอ้พวก2คนนี้มันอยากยืมพลังของโองะไปซัดโทโจ แล้วภาพก็ตัดมาที่โทโจที่ได้มานั่งคุยกับหนูเบลอยู่ริมแม่น้ำซึ่งโทโจมันก็ได้ถามหนูเบลว่าช่วงนี้ทำไมไม่ร่าเริงเลยวะ แล้วภาพก็ย้อนไปในอดีตของโทโจแป๊บหนึ่งคือโทโจก็ได้ไปขโมยขนมปังนะครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าโทโจเขาจะหิวนะเขาเลยไปขโมย แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันโทโจก็ได้ยืนขึ้นแล้วก็บอกว่าเวลานี้มันต้องไอ้นั่นสินะ ไปหาอะไรมันๆทำดีกว่า แล้วภาพก็ตัดมาที่เพื่อนของโทโจ ซึ่งเพื่อนของโทโจก็คุยโทรศัพท์อยู่นะ ซึ่งคนในสายก็น่าจะเป็นโทโจนั่นแหละ โทโจก็ได้บอกเพื่อนของเขาให้ไปเจอกันที่โรงเรียน ส่วนทางพวกของโองะก็ได้เดินมาเจอเพื่อนของโทโจอยู่หน้าตู้กดน้ำพอดี ซึ่งทางไอ้มิคาวะมันก็จะเข้าไปเล่นงานเพื่อนของโทโจนะครับ แต่อยู่ๆก็ได้มีพวกนักเลงที่มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะ ซึ่งไอ้พวกนักเลงกลุ่มนี้มันก็บอกว่าถ้าใครจัดการโองะได้จะได้เป็นลูกน้องโทโจ ส่วนทางเพื่อนของโทโจก็กำลังจะเดินหนีไป แต่โองะก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าอย่าเพิ่งไปไหนการดวลของมันกับโองะยังไม่รู้ผลเลย การดวลของโองะที่หมายถึงก็คือตอนที่มันเตะหน้าโองะนั่นแหละครับ เพราะตอนนั้นอยู่ดีๆไอ้นี่มันก็เดินหนีโองะไปทั้งที่สู้กันยังไม่จบ แล้วเพื่อนของโทโจก็ได้บอกโองะว่าถ้าจัดการไอ้พวกนี้ให้หมดเดี๋ยวจะเป็นคู่มือให้เอง แล้วทุกคนก็อย่าลืมนะครับไอ้คนที่อยู่กับโองะมันคือโทโฮชินจิทั้งสองคนเลยนะ ถึงแม้ไอ้พวกปลายแถวมันจะมาเยอะขนาดไหนมันก็ไม่ขนามือโองะกับคาซึกิแล้วก็ฮิเมคาวะหรอก แล้วภายในพริบตาโองะก็ได้ซัดพวกนั้นจนหมอบหมดเลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกโองะที่ได้มาถึงโรงเรียน แล้วพอกลุ่มของโองะมาถึงโรงเรียนมันก็ได้มีพวกนักเรียนของอิชิยามะมารอเล่นงานโองะเพียบเลยนะ แล้วในระหว่างที่โองะกำลังจะโดนพวกรุ่นพี่กูเข้ามาเล่นงาน มันก็ได้มีลมพายุสีชมพูมาล้อมตัวพวกโองะไว้ มันก็ใช่แล้วครับ คนที่ทำแบบนี้ได้ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละคืออาโออิแล้วถ้าอาโออิมาแน่นอนครับเนเน่แล้วก็เจียจิก็ต้องมาด้วย แล้วมันก็ต้องรวมไปถึงแก๊งเลดเทลด้วย แล้วอาโออิเธอก็ได้บอกโองะว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการตรงนี้เองให้โองะไปจัดการโทโจเลย ส่วนทางเนเน่ก็ได้มาสู้กับไอ้รุ่นพี่กูดไนท์แล้วถ้าทุกคนดูมาจากต้นเรื่องทุกคนจะรู้นะครับว่าไอ้สองคนนี้มันดวลกันยังไม่รู้ผลเลยว่าใครชนะอาโออิมาห้ามไว้ก่อน ซึ่งรอบนี้มันก็ไม่มีใครห้ามแล้วนะครับเนเน่ก็จัดการไอ้รุ่นพี่กูดไนท์ภายในพริบตาเลยนะ ส่วนเจียจิก็ได้มาจัดการพวก MK Five 5คนเพียงคนเดียวเลยนะ ซึ่งเจียจิก็ใช้ปืนฉีดน้ำของเธอนั่นแหละยิงพวก MK Five แต่ไอเจียจิแม่งยิงอย่างโหดเลย เจียจิมันใช้ปืน4กระบอกยิงพร้อมกันทุกคนเคยเห็นปะล่ะ ก็นั่นแหละครับภายในพริบตาพวก MK Five ก็หมดสภาพไปเลย ส่วนทางอาวีเธอก็ไม่ได้น้อยหน้าเนเน่กับเจียจินะครับ เธอก็ใช้เพลงดาบทลายภูผาจัดการให้นักเรียนข้างหน้าแทบจะหมดเลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่โทโจเรื่องสนุกที่โทโจมันบอกก็คือเล่นดอกไม้ไฟนะครับ โทโจก็ได้บอกเพื่อนมันว่าถ้าหนูเบลได้เห็นดอกไม้ไฟหนูเบลก็อาจจะร่าเริงขึ้นมากว่านี้ก็ได้ แล้วโทโจก็ได้เริ่มจุดดอกไม้ไฟเหมือนจะเป็นการเฉลิมฉลองในการทะเลาะวิวาทครั้งนี้เลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะที่ได้มาเผชิญหน้าโทโจอีกรอบหนึ่งแล้วพอโทโจเจอหน้าของโองะโทโจก็ได้บอกว่าฉันรู้แล้วนะว่านายคือผู้ปกครองของหนูเบลนะทำไมนายไม่บอกฉันมาตั้งแต่ตอนสู้กันตอนนั้นล่ะ ซึ่งโทโจก็ได้บอกว่าช่างเถอะเอาเป็นว่าฉันจะคืนให้แล้วกัน เพราะฉันอยากสู้กับนายตอนนายเอาจริงมากกว่า เพราะโทโจมันรู้นะครับว่าตอนแรกที่มันสู้กับโองะน่ะโองะยังไม่เอาจริงเลยเพราะในหัวโองะมีแต่เรื่องหนูเบล แล้วในระหว่างที่โองะยืนเผชิญหน้าโทโจอยู่นั้น อาการป่วยของไอ้หนูเบลมันก็หายพอดีนะครับ แล้วภาพมันก็จะเล่าย้อนไปในตอนที่โองะเข้าไปในจิตใจของตัวเอง ซึ่งในตอนนั้นโองะก็ได้เจอหนูเบลที่นอนอยู่กลางวงเวทอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งพอโองะจะเข้าไปในวงเวทเพื่อจะไปหาหนูเบลมันก็ได้มีไฟฟ้ามาช็อตโองะตลอดเลยนะ แต่ทางโองะก็ได้ทนความเจ็บปวดแล้วฝ่าวงไฟฟ้านั้นเข้าไปหาหนูเบล เพื่อที่จะกลับไปเชื่อมต่อกับหนูเบลอีกครั้ง แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันหนูเบลก็ได้คลานเข้าไปหาโองะ แล้วก็กอดขาโองะไว้แน่นก็ดูเหมือนว่าไอ้หนูเบลมันจะคิดถึงโองะไม่น้อยเลยนะ แล้วไอ้หนูเบลมันก็คลานขึ้นไปขี่ของโองะแล้วก็ทำท่าเหมือนจะรวมร่างอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วทุกการกระทำของโองะก็ได้มีกิลด้ากับคุณหมอมายืนดูตลอดเลยนะ ซึ่งพอกลับมาหากันได้มันก็ทะเลาะกันทันทีเลยนะ เพราะไอ้หนูเบลมันดันเอาตูดไปปิดหน้าของโองะไว้อะดิ ซึ่งโทโจก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรกันแกชื่อหนูเบลเองเหรอ ดีใจด้วยนะไอ้ตัวแสบที่ได้เจอผู้ปกครอง แล้วไอ้หนูเบลก็ได้หันไปพยักหน้าใส่โทโจแล้วก็ตอบว่าดับบูแล้วโทโจก็ได้บอกกับโองะว่าถ้างั้นก็มาเริ่มซัดกันให้มันมือได้แล้ว โทโจก็ได้บอกว่ารีบเอาหนูเบลลงแล้วมาซัดกันต่อ โองะก็ได้บอกว่าเออ แล้วทั้งคู่ก็จะได้ซัดกันแบบจริงๆจังๆสักที แล้ว EP ที่ 20 ก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มสปอยใน EP ที่ 21 กันเลยดีกว่าผมว่า แล้ว EP ที่ 21 ก็เปิดมาที่บ้านของไอ้ฟูรุจิ ซึ่งเวลานี้มันก็ตี 3จะตี 4แล้วนะ ส่วนทางไอ้ฟูรุจิมันก็ละเมออะไรของมันก็ไม่รู้สู้มันเลยสู้มันเลยอยู่นั่นแหละ แล้วไอ้หนังสือการ์ตูนที่อยู่บนหัวมันก็คือโกฮังคุงนะครับแม่งชอบเหมือนหนูเบลเลย แล้วอยู่ๆไอ้ฟูรุจิมันก็ได้ยินเสียงอารันลองเรียกให้มันตื่น แล้วพอฟูรุจิมันหันไปข้างๆมองเห็นอารันลองใส่ชุดซามูไรเต็มยศเลยนะ แล้วอยู่ๆอารันลองมันก็ให้ไอ้ฟูรุจิแต่งตัวอะไรมันก็ไม่รู้แถมถือธงขาวด้วยนะมันจะไปเชียร์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วอารันลองมันก็ได้พาไอ้ฟูรุจิวาร์ปมาที่โรงเรียน ซึ่งมันก็วาร์ปมาที่ที่โองะกับโทโจกำลังจะสู้กันพอดีเลยนะครับ ซึ่งทางกิลด้าที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็ได้บอกไอ้ฟูรุจิว่าช้าเหลือเกินนะไอ้ฟูรุจิ ทั้งที่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังมีหน้าจะไปนอนอีกเนาะ ซึ่งไอ้ฟูรุจิมันก็ได้ถามกิลด้าว่ากิลด้ามันหายตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ กิลด้ามันก็ได้ตอบว่าตลกน่าฉันแค่ไปตามหมอที่โลกปีศาจแป๊บเดียวเอง ซึ่งลาเนียก็ได้โผล่มาถามกิลด้าว่าคนนี้เหรอที่เป็นลูกน้องหนูเบลตอนอยู่โลกมนุษย์ซึ่งกิลด้าก็ได้ตอบลาเนียไปว่าไม่ใช่หรอกลาเนียไอเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องของหนูเบลแต่เป็นทาสต่างหากล่ะผมว่าหนักกว่าลูกน้องอีกนะทาสเนี่ยแล้วภาพก็ตัดมาที่เพื่อนของโทโจที่กำลังจะสู้กับคาซึกิแล้วก็ฮิเมคาวะซึ่งเพื่อนของโทโจก็ได้ถามไปพวกนั้นว่าจะดีแล้วมาสู้กับฉันอยู่ตรงนี้นะจะไปจัดการคุณโทโจไม่ใช่หรือไงซึ่งแผนไอ้พวกฮิเมคาวะก็คือให้โองะไปสู้กับโทโจจนโทโจอ่อนแรงแล้วพวกมันจะจัดการโทโจทีหลังนะครับเพราะพวกไอ้ฮิเมคาวะมันไม่คิดว่าโองะจะชนะโทโจคนนั้นได้อยู่แล้วมันแค่จะให้โองะตัดแรงโทโจให้มันเฉยๆแล้วเพื่อนของโทโจก็ได้บอกว่าพวกแกคงจะไม่ได้ไปหาโทโจแล้วแหละเพราะพวกแกจะโดนฉันจัดการอยู่ที่นี่ยังไงล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางของโองะซึ่งโองะก็ได้เอาหนูเบลไปวางลงแล้วโองะก็ได้บอกหนูเบลว่านี่คือการต่อสู้ระหว่างตัวต่อตัวอย่าให้ใครมาขัดจังหวะได้เชียวล่ะซึ่งทางไอ้หนูเบลมันก็ตอบว่า double แล้วศึกตัดสินระหว่างโองะกับโทโจก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทั้งคู่ก็ได้วิ่งเข้าหากันโทโจก็ได้พูดกับโองะว่าไม่รู้จักเข็ดนะแกนี่จะใช้พลังวัดกันแบบตรงๆอีกแล้วหรอซึ่งทีแรกโองะก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งไปต่อยโทโจแบบซึ่งหน้าเลยนะแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่โทโจคิดหรอกครับโองะก็ดันม้วนตัวแล้วเอาหลังมือต่อยไปที่หน้าโทโจแทนพอโทโจเสียการทรงตัวโองะก็รัวหมัดเข้าไปที่ท้องโทโจอย่างจังเลยนะแล้วโองะก็ใช้เท้าตอกไปที่หัวของโทโจแต่โทโจก็เอาหัวเขานั่นแหละรับเท้าของโองะไว้ได้เฉยเลยนะซึ่งโทโจก็ได้ชมโองะว่าไม่เลวนะแกนี่แกนี่มันสุดยอดจริงๆด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่อาโออิซึ่งอาโออิเธอก็ได้จัดการนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าจนหมดแล้วนะซึ่งอาโออิเธอก็ได้ขอบคุณเนเน่ที่มาเป็นเพื่อนเพราะที่แรกอาโออิเธอคิดว่าเธอจะมาแค่คนเดียวแต่เนเน่ก็ได้ทำหน้างอนใส่อาโออิแล้วก็บอกว่าฉันไม่ยอมรับหรอกนะที่คุณพี่จะออกจากแก๊งเรดเทลนะแล้วอาโออิก็ได้ชวนพวกเนเน่ไปดูโองะต่อยกับโทโจดีกว่าส่วนทางพวกฮิเมคาวะแล้วก็คาซึกิก็โดนเพื่อนของโทโจซัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะถ้าจะสรุปกันง่ายๆก็คือฝีมือมันต่างชั้นกันเกินไปนั่นแหละครับซึ่งเพื่อนของโทโจก็ได้บอกไอ้สองคนนี้ว่าพอได้แล้วมั้งพวกนายสู้ฉันไม่ได้หรอกเลิกมีทิฐิแล้วยอมแพ้พวกฉันไปซะซึ่งทางฮิเมคาวะแล้วก็คาซึกิมันก็ยืนขึ้นมาแล้วก็บอกเพื่อนของโทโจไปว่าไม่รู้อะไรเลยสินะเพราะไอ้คำว่าทิฐินี่แหละมันทำให้พวกฉันมาได้ถึงขนาดนี้นะแล้วอยู่ดีๆก็ได้มีเสียงนัตสึเมะพูดขึ้นมาว่าสนุกจังเลยนะนี่สองคนนี้เลือดขึ้นหน้าขนาดนี้ตั้งแต่ตอนไหนนี่ไปวนดูมันก็ตั้งหลายที่แล้วตรงนี้แหละสนุกสุดละแล้วภายในพริบตาที่นัตสึเมะกระโดดลงมาก็จัดการเพื่อนของโทโจไปได้ตั้งคนหนึ่งเลยนะจนมันทำให้ฮิเมคาวะกับคาซึกิอึ้งไปเลยนะแล้วภาพก็ตัดมาที่โองะกับโทโจก็ได้ซัดกันแบบสูสีเลยนะ แต่พอสู้ไปสู้มาก็ดูเหมือนว่าโองะจะเสียเปรียบโทโจอยู่นิดๆในเรื่องร่างกายเพราะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าโองะตัวเล็กกว่าโทโจเยอะเลยซึ่งทางโองะก็ได้คิดในใจนะครับว่าโทโจมันจะเก่งเกินไปแล้วนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือยังไงวะเนี่ยแล้วพอพักหนึ่งโองะก็ได้ซัดหมัดสวนเข้าไปที่ท้องของโทโจอย่างจังเลยนะซึ่งหมัดนี้ของโองะก็ทำให้ชายที่ถูกขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนอิชิยามะเขาทรุดเลยนะแล้วอยู่ๆก็ได้มีเซบูสเปลปรากฏที่มือของโองะส่วนไอ้นาเนียมันก็ดันไปเล่นดอกไม้ไฟที่โทโจจุดยังไม่หมดแล้วไอ้นาเนียมันก็ดันทำให้ที่ยิงดอกไม้ไฟล้มไปใส่ทางของโองะกับโทโจซึ่งไอ้ดอกไม้ไฟมันก็ยิงไปใส่โองะกับโทโจอย่างจังเลยนะแต่โองะพระเอกของเราก็ใช้แค่มือเดียวหยุดดอกไม้ไฟนั้นเอาไว้ได้ซึ่งพอหยุดเอาไว้ได้ข้างหลังโองะมันก็เป็นตาประทับเซบูสเปลขนาดใหญ่เลยนะส่วนทางโทโจก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับแล้วก็ถามโองะว่านี่นายเป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วโทโจก็ยังถามถึงเรื่องสัญลักษณ์ที่มือของโองะอีกด้วย แต่โองะก็ไม่ได้ตอบโทโจแล้วก็ตะโกนบอกให้หนูเบลหยุดใช้พลังซะ แล้วโองะก็ได้เดินเข้าไปหาหนูเบล แล้วก็บอกกับหนูเบลว่านี่มันเป็นการต่อสู้ระหว่างโองะกับโทโจหนูเบลอย่าเข้ามายุ่ง คือให้หนูเบลมันกลัวว่าโองะจะแพ้โทโจนะครับ หนูเบลมันเลยให้พลังโองะ มันก็คือตอนที่โองะต่อยท้องโทโจจนทรุดนั่นแหละครับ ตอนนั้นแหละไอ้หนูเบลมันให้พลังโองะ ซึ่งโองะก็ได้บอกกับหนูเบลว่าถึงไม่มีพลังนายฉันก็ชนะอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำซากปลดพลังของเซบูสเปลซะ แล้วในระหว่างที่โองะเดินออกมาโองะก็ได้บอกว่าถึงไม่มีของไอ้พันนี้ฉันก็ไม่ไปไหนหรอก คืออันนี้สำหรับคนไม่เข้าใจนะครับโองะมันหมายถึงว่าถึงไม่มีเซบูสเปลหรือพันธสัญญาอะไร โองะมันก็ไม่คิดจะทิ้งหนูเบลไปไหนหรอกมันจะอยู่กับหนูเบลตลอด แล้วด้วยความที่หนูเบลมันเชื่อใจโองะว่าโองะจะชนะโทโจได้แน่นอนไอ้หนูเบลมันเลยยอมปลดเซบูสเปลให้โองะ แล้วพอหนูเบลปลดเซบูสเปลให้โองะกิลด้ามันก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับแล้วมันก็บอกว่าบ้านะเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอซึ่งคุณหมอก็อธิบายให้กิลด้าฟังว่าการปลดเซบูสเปลมันอันตรายต่อโองะแล้วก็หนูเบลด้วย แต่ตอนนี้หนูเบลกับโองะได้ก้าวข้ามพันธสัญญานั้นไปแล้วจนมันก่อเกิดเป็นความเชื่อใจ ส่วนทางไอ้ฟูรุจิมันก็กังวลนะครับว่ามีเซบูสเปลอยู่ที่ไหล่ของโทโจนี่หรือว่ามีปีศาจอีกตัวมาทำพันธสัญญากับโทโจหรือยังไง แล้วโองะก็ได้เดินมาหาโทโจแล้วก็บอกว่าขอโทษเฮรอเรามาต่อกันเถอะแล้วโทโจมันก็ได้บอกว่าสัญลักษณ์เมื่อกี้ถึงว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราทั้งคู่ก็ได้เริ่มสู้กันอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ต่างคนต่างสู้กันแบบสูสีเลยนะแล้วทั้งคู่ก็ได้สู้กันมาจนถึงตอนเช้า ซึ่งโทโจก็ได้พูดในใจว่าตอนนี้โองะมันเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ตอนแรกที่สู้กันโองะยังเก้ๆกังๆอยู่เลย แล้วตอนนี้มันไปเอาพลังมาจากไหนตั้งเยอะแยะ แต่โทโจก็กระโจนเข้าไปใส่โองะแล้วก็บอกว่าคนชนะมันต้องคือฉัน แล้วโทโจก็ได้ถีบเข้าไปที่ท้องโองะอย่างแรง โทโจก็ได้พูดในใจว่าชนะแล้ว แต่โองะก็ดันหมุนตัวแล้วเอามือทั้งสองข้างรัดไปที่เอวของโทโจ แล้วก็จับโทโจทุ่มลงเหมือนในมวยปล้ำเลย แล้วโทโจก็ได้นึกย้อนความหลัง ซึ่งตอนนั้นโทโจก็ยังเป็นเด็กอยู่ โทโจก็ได้โดนพวกวัยรุ่นอันธพาลล้อมเขาเอาไว้หมดเลยนะ แต่ในตอนนั้นก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยโทโจเอาไว้ ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ได้มีเซบูสเปลอยู่ที่ไหล่เหมือนกับโทโจ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนปัจจุบันศึกที่ทุกคนรอคอยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แล้วคนที่ชนะคนนั้นก็คือโองะทัตสึมิ แล้วโทโจก็ได้ถามโองะว่าเพราะอะไร ตอนที่นายคุยกับเด็กทารกนั่นแล้วสัญลักษณ์ที่มือของนายมันก็ได้หายไป แต่อยู่ๆหมัดนายก็ได้หนักขึ้นซะงั้น ซึ่งโทโจมันก็ได้บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนี่ เพราะสัญลักษณ์นั้นมันคือความหมายของผู้ที่แข็งแกร่ง อยู่ดีๆมันเลือนหายไปแล้วแล้วนายจะเก่งขึ้นได้ไง ซึ่งโองะก็ได้บอกโทโจว่าพูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ฉันก็แค่สัญญากับไอ้หนูเบลว่าฉันจะไม่แพ้นายก็แค่นั้นแหละ ซึ่งพอโองะมันพูดมาแบบนั้นโทโจก็เหมือนว่าจะคิดอะไรบางอย่างได้ แล้วภาพก็ตัดไปในอดีตที่โทโจได้นั่งคุยกับอาจารย์เขาอยู่ ซึ่งอาจารย์ของโทโจก็ได้บอกโทโจว่าการที่จะเป็นคนแข็งแกร่งที่สุดนะไม่ใช่ว่าจะเอาชนะใครไปเรื่อย แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงก็คือการที่เราได้ปกป้องอะไรสักอย่าง แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันโองะก็ได้บอกกับหนุ่มเบลว่าชนะแล้วนะ แต่ทางไอ้หนุ่มเบลมันก็ได้กระโดดเป็นกบแล้วมาพุ่งชนท้องโองะอย่างจังเลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่อาโออิแล้วก็เนเนะซึ่งเนเนะก็ได้บอกอาโออิว่านี่คุณพี่จะไม่ไปทำแผลให้โองะหน่อยเหรอ พอเนเนะพูดมาแบบนั้นอาโออิเธอก็เขินแล้วขอตัวกลับบ้าน แล้วภาพก็ตัดมาที่ฟูรุจิไอ้ฟูรุจิมันก็ได้มาถามโทโจว่าสัญลักษณ์ที่อยู่บนไหล่ของโทโจมันคือของใคร ซึ่งโทโจก็ได้ตอบกลับมาว่าเมื่อก่อนฉันเคยหลงใหลผู้ชายคนหนึ่งแล้วผู้ชายคนนั้นก็ได้มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ที่ไหล่ ฉันเลยอยากจะเป็นให้ได้เหมือนผู้ชายคนนั้น ฉันเลยได้ไปสักลายแบบนี้อยู่ที่ไหล่เหมือนผู้ชายคนนั้น คือสรุปง่ายๆนะครับเซบูสเปลที่อยู่ที่ไหล่ของโทโจมันก็คือของปลอมที่โทโจได้ไปสักเลียนแบบตามอาจารย์ของเขา แล้วโทโจก็ได้พูดขึ้นมาว่าโองะนายนี่แหละสุดแกร่งของโรงเรียนอิชิยามะ แล้ว EP ที่ 21 ก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ ก็ได้รู้ผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนอิชิยามะ แต่ตั้งแต่นี้ถึง EP ที่ 60 มันก็จะมีคนแข็งแกร่งออกมาเยอะเลยนะ ทั้งพวกหกอัศวินทั้งพวกปีศาจอะไรเยอะแยะเลยแหละ แล้วถ้าฟังกันจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย